อ้าวเดี๋ยวเรามาดูท่าการนวดที่ถูกต้องนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับให้ถึงมือพี่น้องประชาชนตัดสละชินใจเอาเองนะฮะ จุดที่หนึ่งนะครับดูไว้นะฮะ โน้มตัวไปข้างหน้าแขนตึง จุดที่สองนิ้วก้อย สามหัวนิ้วโป้ง เสร็จแล้วเหยียดขาให้ตึง กดบีบนะฮะ เอาของมาส่ง
อีกสักพัก ยังไม่ถึงโทรมาใช่
อะไรวะ
ไอเนี่ยฉีดผม เจ็ดสิบห้าบาท ไปซื้อข้างนอกตั้งร้อย ร้อยกว่าบาท
ทีนี้นะครับก็เหมือนเดิม การที่นวดเพื่อสุขภาพทั่วไป การที่หน่วยงานราชการ ตั้งสติให้ดีๆ นะครับของผม นะครับได้รับรองจากกรมสนับสนุนสุขภาพผมขอร้อง อย่ามาขอซื้อใบประกาศ ถ้าคุณมีความรู้จริงคุณเข้ามาหาผมเลยครับ เรื่องใบอ่ะมันไม่มีปัญหาเราแค่เป็นกระดาษเฉยๆเว้นจากที่คนเข้ามาหาผมไม่มีความรู้เลยอ่ะ อยู่เคหะร่มเกล้าเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวจะต้องเอายานั่นแหละก็เข้าไปเก็บข้างบน
อือฮึ
มันหมดอายุแล้ว
อืม เราก็กินกันเองซะ
ใช่
ไม่งั้นมันเป็นยิ่งนานวันมันก็ไม่ดี เก็บไปมันก็เหมือนทิ้ง
เฟซบุ๊กไม่มีใครมาดูเลย
อันนี้อัดวิดีโอ เอาไปโพสต์
นี่นะครับการท่าใหม่
วันนี้คุณไปไหนหรือเปล่า
ฮะ
วันนี้ไปไหนหรือเปล่า
จะไปดิ
ไปที่ไหน
ตลาดใกล้ๆเนี่ย ตลาดซอยมิทีน ทีนี้นอนตะแคง
โอเค ก็ปิดก่อน